นี่ครับ หลวงพ่อกวยเนื้อนิยมที่สุดครับ คือเนื้อผงน้ำมันดำนั่นเอง ถ้ารุ่นไหนมีเนื้อผงน้ำมันดำครับ เนื้อนั้นจะนิยมสุดในรุ่นนั้นครับ และไม่ได้มีทุกรุ่นนะ อ่ะ อันนี้ครับเป็นปี 15 ทั้งคู่เลย เป็นพิมพ์พระผงสุพรรณครับหนึ่งองค์ แล้วก็เป็นพิมพ์สมเด็จคะแนน สมเด็จคะแนนก็คือองค์เล็ก นี่เห็นไหม น่าขึ้นคอบูชานะครับ ผู้หญิงผู้ชายห้อยได้หมดเลยนะแบบนี้นะครับ เด็กก็ยังห้อยได้ เพราะว่าองค์ไม่ใหญ่เกินนะครับ แล้วผมบอกเลยปี 15 เป็นปีที่หลวงพ่อสร้างหลายรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นปีที่คนเล่นบูชาขึ้นคอกันเยอะ และอันนี้ได้เนื้อนิยมสุดครับ นี่มาทีละองค์ มีแบ่งแค่นี้เลยนะพี่ๆ หมดแล้วหมดเลยนะครับ องค์แรกเป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อผงน้ำมันดำ ดูหน้าเนื้อชัดเลยนะ เห็นไหม คราบแบบนี้เป็นคราบไข่น้ำมันนะครับ ไข่น้ำมันเนาะ ก็สวยธรรมชาติดี นี่นะครับ แล้วเนื้อผงน้ำมันดำเนี่ย มันจะเจอน้อย มันจะสร้างน้อยกว่านะ แล้วก็เลยนิยมกว่านะครับ นี่ อ่ะ นี่ สภาพสมบูรณ์สวยงามเลยนะครับ แบ่งบูชาครับ แบบนี้พี่ๆ 2,000 2,500 ก็ไม่แพงครับ เนื้อผงน้ำมันดำนะ องค์นี้เอาแค่ 1,500 รวมส่งพอ นี่แบ่งเบาครับ คู่นี้ผมเปิดให้เบา ใครดูคลิปนี้โชคดี ใครหาอยู่ยิ่งโชคดีไปใหญ่ อ่ะ นี่ครับ สมเด็จคะแนนปี 15 แบบนี้ผมก็แบ่งประมาณ 2,000 2,500 เหมือนกัน นี่ อ่ะ แบ่งบูชาองค์นี้ครับ เอาเท่ากัน เอา 1,500 รวมส่งเท่ากัน นี่ พี่ๆ เนื้อผงน้ำมันก็ 1,000 กว่าบาทแล้วครับ <laughs> เนื้อผงน้ำมันก็แบ่งประมาณนี้ อันนี้ผงน้ำมันดำหายากกว่า นิยมกว่า แพงกว่า แต่แบ่งเท่ากันเลย 1,500 ครับ คู่นี้เบาจริง อ่ะ โอเค ถ้าใครยกคู่ ยกคู่ครับ ปกติประมาณ 3,000 เนาะ เอาไป 2,700 รวมส่งครับ อ่ะ โอเค ใครสนใจองค์ไหนนะครับ รีบทักมาเลย TUNGFC8 นะครับ ทักไลน์ หรือดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ วันนี้ สวัสดีครับ